เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตแปลงนาที่ผมทำแบบ ไม่ไถพรวนดินนะครับ แล้วก็ ปักดำด้วย ต้นกล้าต้นเดียวแบบ SRI นะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ หลังปักดำมา 10 วันหน่อยๆนะครับ ก็คือผมปักดำนาเนี่ยเสร็จประมาณวันที่ 6 ที่ 7 นะครับ ก็เริ่มปักดำมาที่ 1 สิงหานะครับ นาไร่เดียวแต่ว่าใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าปักดำนาคนเดียวนะครับ บางวันมันแดดออกมันก็ ร้อนเกินก็มาทำช่วง เย็นๆนะครับ พอดีต้นกล้าเราเพาะใส่กระบะเพาะอยู่แล้วนะครับ มันไม่มีปัญหาเรื่องว่า <laughs> เราไม่ได้ถอนเหมือน ต้นกล้าที่เขาถอนโดยปกตินะครับ มันมีกระเปาะดินอยู่แล้วนะครับ ดำนาช้าไอ้พวกที่อยู่ในถาดเพาะมันก็โตไปข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็ดำนาคนเดียวนะครับ เล่นๆไป บางวันก็ได้มา ทำแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเกริ่นไปก่อนว่า รอบแรกนะครับ ผมปักดำไปล้มเหลวนะครับ ถือว่าล้มเหลว คือ ผมขังน้ำในแปลงนานะครับ ประมาณ 18 วัน 20 วัน แล้วก็ปล่อยน้ำออกจากแปลงนานะครับ <coughs> หญ้าตายเตรียนเลยแหละดีนะครับ แล้วก็ปักดำต้นกล้า โดยต้นกล้าที่อายุ 12 วันนะครับ ซึ่งผมว่าต้นกล้ามันเล็กไปด้วยนะครับ 12 วันเนี่ย พอเราปักดำไป ปักดำอยู่ 4-5 วันจนจะเสร็จแล้วนะครับ ฝนหาใหญ่ ลงมานะครับ โอ้โห น้ำหลากแรงขนาดไหน เดี๋ยวตัดไปดูคลิปนะครับ โอ้โห ฝนหาใหญ่ตกลงมานะครับ โอ้โห น้ำเต็มทุ่งนาเลย ดำนาจวนจะเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ต้นกล้าเป็นอย่างไรบ้าง สภาพตอนนี้ โอ้โห โอ้มันพัดเอาถัง200 ลิตรผมมาเลยอะ โอ้โห ดูท่าจะต้อง <laughs> เปลี่ยนแผนแล้วนะครับ โอ้โห จะล้นออกคันนาฝั่งนู้นแล้ว ดูดิ ระบายน้ำทันหรือเปล่าตรงนี้ โอ้ แรงมากนะครับ โอ้โห ทางระบายน้ำ ฉุกเฉิน ออกจากนานะครับ โอ้ ผมว่าต้นกล้าผมเละเลยแหละ อย่างนี้ อย่างในคลิปนะครับ น้ำ โอ้โห มันหลากลงมาจากภูเขาแรงมากนะครับ ต้นกล้าเล็กๆนะครับ เสียหาย เกิน 70-80% นะครับ เสียหายเยอะเลยนะครับ บางต้นก็หายวับไปกับน้ำทั้งแถบนะครับ บางแถบก็โดนตะกอนดินนะครับ ทับถมไปหมดนะครับ ผมก็ ใช้ต้นกล้าที่เหลืออยู่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วก็เพาะเสริมอีกนิดนึงนะครับ เพาะไว้ทีนี้ก็เอาโอเค ใช้เป็นต้นกล้าที่ อายุเยอะขึ้นทีนี้นะครับ ใช้ต้นกล้าอายุ 25 วันนะครับ พวกปักดำไปหลังๆก็อายุเดือนหนึ่งนะครับ มันก็โอเคนะผมว่าต้นกล้าโตขึ้นระบบรากแข็งแรงขึ้น แล้วเราเพาะอยู่ในกระบะเพาะอยู่แล้วนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยผมจะเปลี่ยนกระบะเพาะนะ เพราะว่าปีนี้ผมเพาะใส่กระบะเพาะที่เป็นอะไรล่ะ สำหรับนาโยนนะครับสำหรับนาโยนผมว่ากระบะเพาะมันเล็กไปนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นกระบะเพาะแบบสีดำ ที่มันมี200หลุมนะครับ200หลุม ต้นกล้าจะโตได้กว่านี้นะครับแล้วก็แตกกอตั้งแต่ในกระบะเพาะนะครับแล้วเราก็ค่อยๆปักดำไปดูนะครับการแตกกอเนี่ยปักดำไปได้แค่10วันหน่อยๆนะครับ แต่ละต้น เริ่มแตกกอแล้วนะครับนี่จากข้าวต้นเดียวนะครับ ต้นไหนตั้งหลักได้เนี่ยมัน3ต้น4ต้นนะบางต้นนี่แตก ยอดมา5-6ต้นแล้ว ฝนก็ไปปล่อยมาแล้ว ปักดำระยะห่างประมาณ40เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ดูดิแต่ละต้น ว้า ฝนตกซะงั้นเดี๋ยวหลบฝนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อ ดูไปมองอาจจะดูห่างๆนะครับ เดี๋ยวรอมาโตสักหน่อย มาดู <laughs> ข้าวกันต่อนะครับเมื่อวาน ช่วงเย็นนะครับมาถ่ายคลิปไปรอบหนึ่งแล้วก็ฝนมาก่อนนะครับก็ <laughs> หลบฝน โผล่มาอีกวันหนึ่งเลยนะครับตอนเช้านะครับ มาดู ต้นกล้าที่ปักดำไปนะครับ ปักดำไปแค่10กว่าวันนะครับ ดูสิบางต้นมันแตกกอแบบนี้แล้วนะครับ1ยอด2ยอด3ยอด4ยอด5ยอด6ยอดนะครับ ต้นนี้สิ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ยอด ปักดำนาด้วยต้นกล้าต้นเดียวแบบ SRI นะครับดำที่ระยะห่าง40เซนติเมตรนะครับ ใครมาเห็นก็บอกว่าโอ้ทำไมห่างจังนะครับแต่ผมว่าระยะนี้แหละเดินจัดการหญ้าในแปลงนาได้ง่ายนะครับ ตั้งแต่ผมปักดำมานะครับ ยังไม่ได้ขังน้ำในแปลงนาเลยนะครับก็มีแค่น้ำฝนธรรมชาตินะครับ ก็ฝนตกประมาณ3รอบแล้วแหละ4รอบกับเมื่อวานนะครับ ต้นกล้าถูกน้ำฝนหน่อยก็จะแตก ยอดได้ดีนะครับ คือ ประเด็นหนึ่งที่คนมักเข้าใจผิดกันก็คือ นึกว่าข้าวเป็นพืชน้ำนะครับจริงๆข้าวไม่ใช่พืชน้ำนะครับ ข้าว เป็นพืชแค่ทนน้ำท่วมนะครับถ้าเราขังน้ำในแปลงนาตลอดเนี่ยข้าวมันจะไม่ค่อยแตกกอนะครับ ผมก็เลยยังไม่ขังน้ำในแปลงนานะครับ <coughs> แต่ถ้านาใคร พื้นที่ปรับระดับได้ดีก็อาจจะเอาน้ำเจียๆไปก็ได้นะครับปล่อยให้ช่วงมันแห้งบ้างนะครับ มันเริ่มแตกกอ3 ถึง 8 ยอดเลยนะบางต้นนะครับต้นไหนตั้งหลักได้ระบบรากเดินปุ๊บเริ่มแตกกอแล้วดูสิ1 2 3 4 5 6นะครับ6ยอด พวกนี้ก็เริ่ม แตกยอดมา2ยอดแล้ว บางต้นก็ยังไม่แตกกอนะครับ ก็การไม่ขังน้ำในแปลงนามันก็ นาไม่หล่มนะครับเดินได้สบายเลยนะครับเดินได้สบายเลย แล้วก็มีหญ้าเกิดบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดินถอนออกหน่อยนะครับมันมีหญ้าบางชนิดที่มัน ไม่ตายเวลาน้ำท่วมนะครับ เริ่มแตกกอดีมากเลยนะครับ สังเกตนะเวลาข้าวเมล็ดที่มันร่วงหล่นตามคันนงคันนานะครับ ดินแห้งๆเลยไม่มีอะไรปกคลุมไม่มีน้ำมาแตกกอได้ดีนะครับ ไปเห็นของสวนเพื่อนนะครับข้าวที่เมล็ดที่มัน อยู่บนคันนงคันนาที่มัน ร่วงหล่นนะครับโอ้โหแตกได้ 30-40 ยอดเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ดูสิ หลังปักดำไป 1 2 3 4 5นะครับ6นู่นโอ้แตกกอดีจริงๆนะครับ การปักดำ ต้นกล้าเมล็ดเดียวนะครับระยะห่างพอประมาณเนี่ย ระบบรากเขาจะไปหากินได้เยอะไม่ได้แย่งสารอาหารกันเองนะครับ มันก็แตกกอได้ดีนะครับ บางท่านอาจจะปักดำที่35เซนติเมตรก็ได้นะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านในปักดำระยะ50เซนเลยนะ เมตรหนึ่งก็มีนะครับ แต่ของผมมันเป็นข้าว วันสั้นนะครับเป็นพันธุ์ข้าวนาปังอายุแค่130วันนะครับก็ ระยะปักดำก็35เซน40เซนนะครับ แต่ก็ดีดูเหมือนจะห่าง ของผมก็กะว่าให้ พ้นระยะแตกกอไปสักหน่อยนะครับให้เขาแตกกอได้ ค่อนข้างดีกว่านี้นิดนึงแล้วก็ถึงจะเริ่มขังน้ำในแปลงนานะครับ เนี่ยมันก็มีพวกหญ้าตัวนี้ที่ไม่ตายน้ำนะเวลาน้ำมาหญ้าไข่เขียด มาถอนออกบ้างนิดหน่อย ถอนหญ้าเล่นไป ผมว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จนะครับถอนหญ้าไม่ได้ถอนแบบทั้งวันนะครับ <laughs> เช้าๆเย็นๆมาทำวันละชั่วโมงนะครับถอนหญ้าเล่นไป ไอ้พวกหญ้าบางชนิดอย่างเงี้ยไม่ถอนก็ได้นะ ถ้าน้ำมาเนี่ยเราขังน้ำในแปลงนาช่วงข้าวแตกกอแล้วนะครับ ขังไปยันระยะที่มัน จะตั้งท้องนะครับจนตั้งท้องนะครับ หญ้าพวกนี้ก็จะโดนน้ำควบคุม แล้วก็ปลาที่จะปล่อยเลี้ยงในแปลงนานะครับก็จะ ช่วยคุม หญ้า ไปด้วยนะครับปลาบางชนิดก็อาจจะกินต้นหญ้าเป็นอาหารนะครับแล้วก็ กวนน้ำให้น้ำขุ่นน้ำในแปลงนานะครับหญ้าพวกใหม่ๆก็จะไม่งอกขึ้นมานะครับ ธรรมดานะครับ ปีนี้มันยังไม่มีฟางอะไรคลุม แล้วก็ เมล็ดหญ้ามันก็เกิดเราถอนออกหน่อยเดี๋ยวมันก็ไม่มีเมล็ดแล้วแหละ ไม่ได้พลิกหน้าดินไม่ได้ไถนะครับ ไม่ได้ไถ ไม่ได้พลิกหน้าดินขึ้นมาใหม่เมล็ดหญ้าก็คงไม่ขึ้นมาใหม่นะครับก็จะล่อยหลอลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่าไปซีเรียสเรื่องหญ้านะครับมันเดินถอนได้ถอนแค่รอบเดียวก็พอแล้วนะครับสำหรับผม ถอนแล้วก็เดี๋ยว ประมาณสักกลางๆเดือนกันยานะผมว่า ต้นข้าวได้เดือนหน่อยๆเนี่ยก็ น้ำมาพอดีช่วงนั้นนะครับน้ำหลากมาก็ ให้น้ำ คลุมหญ้าช่วยนะครับ <coughs> แต่ว่านี่นะเดี๋ยวผมจะเดินพามาดูตรงนี้ ผมไม่ได้ปักดำ ทั้งแปลงนะแปลงนา ต้นกล้ามันหมดนะครับ ธรรมดานะครับปีแรกก็ยังไม่มีความเชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ต้นกล้ามันหมดนะครับเพราะว่า <laughs> จริงๆอ่ะเพาะต้นกล้าไว้มันก็พออยู่แล้วแหละสำหรับ ปักดำนะครับมันเกินเพาะเกินด้วยซ้ำไป จริงๆอ่ะมันถาดนาโยนมัน400กว่าหลุมนะครับ นาแปลงนี้อ่ะจริงๆถ้าปักดำระยะเนี่ยมันใช้แค่25ถาดนะครับผมก็ทำเผื่อไว้30 32 33นั่นแหละมั้งนะครับ แต่ว่าเราปักดำนาไปรอบแรกนะครับ ปักดำจนจะเสร็จแล้วอ่ะน้ำป่ามันหลากมายังคลิปที่ให้ดูนะครับ โอ้โหต้นกล้าเสียหายไปเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้ต้นกล้าที่เหลืออยู่นั่นแหละแล้วก็มีเพาะเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็จะ ห่างกันเยอะห่างวันเพาะเพราะว่ามัน เป็นข้าวนาปังเนาะมันก็จะไม่ได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันเพราะว่าครบกำหนดวัน มันพร้อมเกี่ยวเลยนะครับไม่เหมือนข้าว นาปีนะครับที่ปักดำช่วงไหนก็จะได้ไปเกี่ยว พร้อมๆกันเนาะ ก็เมื่อต้นกล้าไม่พอนะครับ โซนนี้มันสูงหน่อยผมเลยใช้วิธีหยอดเมล็ดนะครับ หยอดหลุมเลยนะครับ ก็พื้นที่เหลือประมาณงานหนึ่งนะที่ไม่ได้ปักดำนะครับใช้วิธีหยอดเมล็ดก็ ห่างกันประมาณ10วัน แต่ต้นกล้ามันเพาะมาแล้วอะ ก่อนหน้านั้นเป็นเดือนก็แสดงว่า ไอ้ที่หยอดเมล็ดไปกับไอ้พวกที่ปักดำไปห่างกันเป็นเดือนเลย ก็คงต้องเก็บเกี่ยวพวกนี้ก่อนเก็บเกี่ยวพวกนี้ก่อน <laughs> สุกเป็นเดือนแล้วก็ อีกเดือนหนึ่งพวกนี้ถึงจะแก่พอเก็บเกี่ยวนะครับก็หยอดเมล็ดก็งอกมาดีนะครับ หยอดหลุมไปเลยก็แก้ปัญหาไปแล้วก็ หยอดเมล็ดละ5หลุมละ 5-6 เมล็ดนะครับ โดยเฉลี่ยก็5เมล็ดนะครับมันก็งอกมาดีเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วนะครับ หยอดเมล็ด แต่ว่าปีหน้าผมดูแล้วผมคงไม่หยอดเมล็ดหรอกปักดำเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเพาะกล้าก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เยอะกว่าเดิมแล้วก็ใช้ต้นกล้าที่อายุ 25-30 วันเปลี่ยนกระบะเพาะใหม่นะครับจากกระบะเพาะนาโยนเนี่ยซึ่งผมว่ากระเป๋าดินมันเล็กเกินไปนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นถาดสีดำ แบบ200หลุมนะครับ ต้นกล้ามันก็จะโตมาตั้งแต่ในกระบะเพาะเลยนะครับเพราะว่าดินมันเยอะนะครับแล้วก็แตกกอตั้งแต่อยู่ในกระบะเพาะเลยแล้วก็ค่อยปักดำไปต้นกล้าก็จะแข็งแรงระบบรากก็จะแข็งแรงกว่านะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับแก้ปัญหาไปตามสถานการณ์ก่อนนะครับต้นกล้ามันไม่พอนะครับ เราก็ใช้วิธีหยอดหลุมนะครับหยอดเป็นแถวไป หยอดมือนะครับเนี่ยใช้ปลายมีดจิ้มแล้วก็หยอดนะครับ หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็กลบดินด้วยนะครับ ผมว่าถ้าหยอดเลยเนี่ยถ้าเป็นข้าวนาปีจะโอเคอยู่ เราทำตั้งแต่เนิ่นๆได้ตั้งแต่ ฝนยังไม่มามากนะครับ แต่ถ้ามาหยอด ช่วงนี้ ด้วยความว่าเป็นข้าวนาปรังเนี่ย ถ้าฝนชุกเกินไปมันจะหยอดไม่ได้นะครับเมล็ดข้าวมันจะเน่านะครับ นี่ดีที่ว่าฝนมันทิ้งช่วงให้ประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วดินพอเซ็ตตัวนะครับที่เดินได้ไม่หล่มนะครับเนี่ย ก็พอได้หยอดเมล็ดข้าวได้นะครับ ก็แก้ปัญหาไปตามสถานการณ์นะครับแต่ว่าผมว่าสัก5ฤดูกาลนะสัก5ปีเนี่ยผมน่าจะจับจุดได้ทุกอย่างแล้วก็จะชำนาญนะครับในนาแปลงนี้นะครับ คือนาแต่ละแปลงมันก็ออกแบบแตกต่างกันนะครับถ้าจะทำแบบ ไม่ไถพรวนดินนะครับ นาตรงนี้มันเป็นทุ่งรับน้ำนะครับ คือมันไม่มีทางที่จะทำช่องเหวี่ยงน้ำออกเลยนะครับ คือน้ำมันมาจากช่องนั้นนะครับ มันมีช่องนี้ช่องเดียว <laughs> ถ้าทำคลองเหวี่ยงออกด้านอื่นก็ไม่รู้จะไปทำตรงไหนทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะน้ำมันมาแรงมาก ก็นี่แหละปักดำ อย่างปีหน้าเนี่ยผมวางแผนไว้ก็เหมือนเดิมนะครับเพาะต้นกล้าวันที่1กรกฎาคมเหมือนเดิมแต่มาปักดำปลายเดือนเลยอาจจะปักดำวันที่25หรือว่าวันที่1สิงหาเลย นะครับใช้เวลาปักดำคนเดียวก็7วันโดยประมาณ6วัน7วันนะครับไม่ได้ทำทั้งวันนะครับถ้าทำทั้งวันมันก็ มันร้อนนะครับ บางช่วงแดดออกมันก็ร้อนทำไม่ได้บางวันก็ฝนตกก็ทำไม่ได้นะครับ ปักดำช่วงเช้าๆนะครับอาจจะชั่วโมง2ชั่วโมงช่วงเย็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ นา1ไร่เนี่ยทำคนเดียวได้นะครับ ตรงนี้ผมว่าตอนแรกผมวางแปลนว่าอาจจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่สัก1กระสอบนะแต่ผมมาคิดดูแล้วข้าวก็แตกกอดีอยู่คงไม่ใส่นะครับไม่ใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ จะไปเอาพันธุ์ปลาแล้วนะครับ จะเอาปลามาปล่อยแล้วเดี๋ยวข้าวแตกกอเสร็จ ปลาที่เราปล่อยตรงเนี้ย ก็จะไปหากิน ในแปลงนากินยงกินหญ้าด้วยไปกวนดินให้มันขุ่นน้ำมันขุ่นข้าวเมล็ดหญ้าก็พวกใหม่ก็จะไม่งอกขึ้นมานะครับเพราะว่าแสงไม่พอ ก็ปลาพวกนี้ก็จะใส่ปุ๋ยขี้ปลาให้เราอีกทีนึงนะครับ แค่นั้นก็น่าจะโอเคนะผมว่านะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ปุ๋ย ได้เท่าไหร่ก็คงเอาเท่านั้นนะครับข้าว บำรุงดินก่อนนะครับถ้าสัก5ฤดูกาล5ปีผ่านไปเนี่ย เราได้ฟาง จากข้าวทุกปีทุกปี ที่มันจะปรุงดินขึ้นมาดินก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ปีแรกเนี่ย ได้เท่าไหร่ก็คงเท่านั้นนะครับ หรือว่าช่วงเมล็ด ช่วงข้าวตั้งท้อง อาจจะเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่สักกระสอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะใส่ไม่ใส่นะครับแต่ดูแล้ว <laughs> โน้มเอียงไปทางอาจจะไม่ใส่นั่นแหละนะครับ ปลานะครับมาดูโปรเจกต์ปลาด้วยปลาเนี่ยช้าไปทุกอย่างนะครับ ถ้าเอามาอนุบาลตอนนั้นก็คงไปกับกระแสน้ำหมดเลยนะครับ วันนั้นฝากเพื่อน จะฝากเพื่อนซื้อมาด้วยนะครับแล้วก็ทำกระชังไม่ทัน เลยบอกเพื่อนว่าไม่เอาปลามาแล้วแล้วก็วันนั้นเลยวันที่เพื่อนมาเลยนะครับดีที่ไม่ได้ทำกระชังน้ำก็มาแบบนั่นแหละมาแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับน้ำหลากลงมาจากภูเขา เดี๋ยวปลาเนี่ยก็อาจจะเอาตัวใหญ่มาปล่อยเลยไม่ต้องอนุบาลนะครับ ตัวไซส์แบบ 2-3 นิ้วนะครับรอดปากปลาช่อนนะครับ อาจจะเป็นปลานิลก่อนแล้วกันนะครับหรือปลา ทับทิมหรือปลาเพลี้ยก็ลองดูก่อนว่ามันจะมีปลาพวกไหนที่ไซส์ตัวโตนะครับ ก็เอามาเลี้ยงก่อนปีนี้นะครับทดลองกระบวนการก่อนนะครับ อย่างปลาแรดเนี่ยก็ไม่กล้าเอามาปล่อยหรอกมันกลัวมันจะกินต้นข้าวนะครับ ปลาตะเพียนอย่างเงี้ยเขาก็ว่ามันกินข้าวกินรวงข้าวด้วย ก็ลองเอาปลานิลปลาอะไรดูก่อนนะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยดูแล ไม่ต้องมาอนุบาลในนี้ ผมมีสระมีบ่อน้ำหลายบ่อนะครับก็เดี๋ยวไปทำกระชังในบ่ออื่นอนุบาลก่อนเลย อนุบาลตั้งแต่ มีนาเมษาเลยก็ได้นะครับมีนาเมษาพฤษภา อนุบาลให้มัน 2-3 เดือนให้มันโตรอดปากปลาช่อนนะครับ พอถึงฤดูน้ำมาตรงนี้เราค่อยเอามาปล่อยนี่นะครับ แล้วก็มันมี ตรงที่ระบายน้ำด้วยนะ ในคลิปจะเห็นนะครับว่า คลิปตอนน้ำหลากเนี่ย เดี๋ยวตัดไปดูคลิปน้ำหลากอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอ้โห ทางระบายน้ำ ฉุกเฉิน ออกจากนานะครับ โอ้ผมว่าต้นกล้าผมเละเลยแหละอย่างนี้ช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องที่น้ำหลาก เป็นทางระบายน้ำฉุกเฉินนะครับ เมื่อน้ำเต็มนาแล้วมันจะตรงนี้มันต่ำกว่าคันนาประมาณ50 เซนเลย มันระบายตรงนี้แต่ตอนน้ำมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห มันเกือบล้นคันนาเลยนะครับดีที่ว่าปิ่มๆแล้วนะครับถ้ามาแรงกว่านั้นอีกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยฝนคือคันนาขาดแน่นอนนะครับตรงนี้ มันแคบไปนะครับประมาณ5 เมตรเนี่ยผมว่า 4-5 เมตรแคบไป ผมก็จะเบิกมา ยันนี่เลยนะ ปีนี้คงทำไม่ทันนะครับ มันต้องใช้ รถแบคโฮเล็กมาขุดแล้วกันถ้าขุดมือก็คงโอ้โหใช้เวลาเป็นเดือนอยู่ น่าจะเหนื่อยเกินนะครับเวลามันกระชั้นชิดเกิน ปีนี้ก็อาจจะปล่อยปลาไม่เยอะอาจจะสัก500 ตัวนะครับ ถ้าเสียหายก็จะเสียหายไม่เยอะนะครับถ้าฝนมาช่วงปลายฤดูอีกนะครับฤดูน้ำหลาก นี่ผมต้องขยายมายัน ที่ปักไม้ไว้นะครับทำหมุดไว้ ขยายมาอีก2 เมตรนะ น่าจะระบายทัน ถ้าถึง ตอนนั้นนะครับ ปีหน้าฤดูกาลหน้าเราปรับที่ระบายน้ำเรียบร้อยดีแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงแล้วว่าน้ำ จะล้นคันนา ออกฝั่งนู้นนะครับ <laughs> คันนาจะคงจะขาดปลาจะไปกับน้ำมันก็จะสบายใจก็จะเลี้ยงปลาได้ แบบอุ่นใจขึ้นนะครับปีหน้าเราค่อยทำแล้วกันนะครับ ปีหน้าปรับนาอีกนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆออกแบบไป เพราะว่านาแต่ละแปลงก็อย่างที่ผมว่านะครับ ออกแบบไม่เหมือนกัน การจัดการ วางผังก็คงไม่เหมือนกันนะครับ ของผมก็ปีนี้ก็ดูแลระดับน้ำมาได้ขนาดนี้ก็คงต้องขยายทางระบายน้ำนะครับ เพื่อจะ ให้มันสมดุลกันนะครับ ถึงฝนตกแรงขนาดไหนก็จะระบายน้ำออกทัน ปลาที่ปล่อยไปมันก็จะไม่ออก <laughs> จากแปลงนานะครับ แต่จริงๆนะถ้าบ่อนี้ผมปล่อย นาแปลงนี้นะเลี้ยงได้นะ 2-3 พันตัวนะครับ อย่างปลานิลเนี่ย ก็ผมวางผังว่าถ้าเลี้ยงได้ปลาแบบสัก 2,000 ตัวเนี่ย มันก็โอเคนะ ถึงข้าวเราจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ข้าวเราเน้นกินใน ครอบครัวในครัวเรือนนะครับ ถ้าไปขายให้เขา ขายเป็นข้าวเปลือกเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงหรอกเว้นแต่จะขายเป็นพันข้าวนะครับ ส่วนหนึ่ง ถ้าขายเป็นข้าวเปลือกธรรมดาก็กิโลละ10 20 30ข้าวสารก็อาจจะ กิโลละ30 40 50 60นะครับ แล้วแต่สายพันธุ์ แต่ปลาที่เราจะได้จากการเลี้ยงในนาด้วยเนี่ย มันกิโลละ100นะครับ บางสายพันธุ์บางชนิดนะครับ มาคิดอย่างเงี้ยถ้าเราได้ปลาด้วยถ้ามีปลาสัก 2,000 ตัวเนี่ย ถ้าเลี้ยง มันน่าจะได้สักตันหนึ่งนะผมว่านะปลาตันหนึ่งก็โอ้โหไม่น้อยนะ อาจจะได้เยอะกว่าทำนาด้วยซ้ำไปนะครับ คือ สรุปแล้วก็จะกลายเป็นบ่อเลี้ยงปลาที่ทำนาได้ด้วยนะครับ <laughs> ก็คาดหวังจากจุดนั้นนะครับ เรื่องปลา แต่ว่าก็ปีนี้ก็ทดลองดูก่อนนะครับ ถ้าเสียหายจะได้ไม่เสียหายเยอะนะครับ <coughs> บรรยากาศดีนะครับ เช้าๆแบบนี้ แต่ว่าผมว่าดูแล้วก็ต้องรอข้าวพวกหยอดนี่นะ หยอดใหม่ให้มันโตได้แบบข้าวพวกนั้นก่อน ถึงจะเริ่มขังน้ำในแปลงนาได้นะครับ เพราะต้นกล้ามันห่างกันเป็นเดือนเลย โอ้แต่คลองตรงนี้ยาวอยู่นะครับ กว้าง 4-5 เมตรนะครับ นู่นยาวไปนู่น 30 เมตรนะครับ เลี้ยงปลาได้เยอะเลยแหละนะครับ <coughs> แต่ปีหน้าเนี่ย ไม่ต้องรอน้ำเต็มบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวไปอนุบาลในบ่ออื่นดีกว่านะครับ อนุบาลปลารอแต่เนิ่นๆเลยนะครับ อย่างปีนี้เนี่ยโอ้โหมันฉุกละหกหลายอย่างนะครับ ทั้งวางผังทั้ง ยังไม่ชำนาญนั่นแหละนะครับ ยังไม่ชำนาญกับการทำนาเพราะว่าเพิ่งหัดทำนะครับ เดี๋ยวปีถัดๆไปก็จะชำนาญนะครับ คำนวณระยะเวลาถูกต้องยิ่งกว่านี้นะครับ <laughs> อย่างปักดำนาเนี่ยก็รู้แล้วว่าตั้ง1 สิงหาค่อยเริ่มปักดำนะครับ ช่วงนั้นก็จะผ่านช่วงที่ฝน มาแรงๆเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับพามาอัปเดตให้ดูว่าการทำนาแบบไม่ไถพรวนดินนั้น รุดหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับต้นกล้าก็เริ่มแตกกอได้บ้างแล้วนะครับพวกที่ปักดำไปก่อนๆเขานะครับ <coughs> ข้าวก็เริ่มเขียวขึ้นมาบ้างนะครับแม้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับก็เหลือแค่อาทิตย์หน้านะครับเสาร์หน้าร้านขายปลาเขาเปิดขายเสาร์อาทิตย์นะครับก็อาจจะไปเอาปลานิลไซส์ใหญ่มาสัก500ตัว หรือว่าอาจจะมีปลาอย่างอื่นด้วยปลาทับทิมไหมหรือปลาอะไรก็นึกดูก่อนนะครับแต่ถ้าจะเอาพวกกดเหลืองมา พวกปลาเพี้ยมามันต้องอนุบาลก่อนเพราะมันมีแต่ไซส์เล็กนะครับเท่าที่ดู อันนั้นก็คงไม่ทันการแล้วอันนั้นก็คงอนุบาลเลี้ยงในบ่อ ส่วนตัวบ่ออื่นไปอีกทีหนึ่งนะครับในแปลงนาก็คงอาจจะปล่อยปลานิลนั่นแหละปลาไซส์ใหญ่ๆก่อนนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับคลิปนี้